เอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันใน Roblox keyword เรนโกคุนะนะซึ่งก็ไม่รู้อะไรเมื่อกี้แบบว่าไปห้องน้ำมาแล้วคิดเฮ้ย keyword เรนโกคุเนี่ยน่าสนใจจังเลยอ่ะเพราะว่าพิมพ์ดูก็มีนี่ด้วยอ่ะงานศพเรนโกคุอ่ะเฮ้ยพวกมึง
หัวกระจอกไอ้เหี้ย
map งานศพเรนโกคุที่ map ชั้นนำงูมาอีกแล้วโอเคตอนนี้กูเข้ามาในงานศพของเรนโกคุแล้วอ่ะโอ้ยงานศพเรนโกคุ พวกมึงระวังคอมระเบิดนะ งานศพแกกินสเปคโคตรเลยอ่ะ งานศพกินสเปคสัสๆเลยอ่ะพี่เลยคอมระเบิดยัง
โอ้
อุ้ย
เลยก็ผู้ชาย
ไหนวะ
โอ้ยกดไลค์เป็นร้อย
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้พวกมึงจะตื่นเต้นกว่ากูแล้วนะ
เฮ้ยมาดูดิแต่ว่าผมเลยก็กู
ขับ
เฮ้ยเราเราพวกเลยกูกู
ตามมาภูมิใจกูกู
ไอ้ยมึงดูท้องฟ้าเสื้อคลุม
เฮ้ยรูปนี้ตอนรูปแกกำลังได้ใจเลยนี่หว่า
ได้ใจ
กับรูปนั้นคือรูปยิ้มตอนแกหมดใจ
ลูกตาย มีแมปหนึ่งน่ากลัวมากเลยอะลองไหม
เอามาดิ น่ากลัวขนาดไหนวะ
มันแบบว่าไฮ ชื่อแบบอะ
เฮ้ย
เอามันให้
ไอ้เหี้ยปลาฉลามเข้ามาดูเลยยี่ขายง่ายแบบนี้
ขาย
โดน
สัตว์
แบบเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยให้
เท่
ขี่เลยพี่ขับเลย
ขับเลย
มันมันมันมีหน้านั่นอ่ะเออขับดิพี่เท่ไปเลยพี่
ขับได้จริงด้วยวะ มึงว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะมึงเอา
ระวังหาย ระวังหาย
จอซูมลงข้างล่างเนี่ยกูไม่เห็นตัวอะไรเลย
พี่ระวังหายนะ
โกหกเปล่า
เฮ้ยกูไม่
แล้วน้ำมีแค่นี้เองเหรอ
กูไม่น้ำเหลี่ยม พวกมึงน้ำเหลี่ยม เฮ้ยให้มา
เฮ้ย มัน
ให้กินเลยน้อง
โอ้
แล้วพุ่งออกไปทำเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยแมปใช้ได้อยู่
เฮ้ย
เมื่อกี้ให้ออกมากัดละให้อยู่ไหนละหรือว่าให้ออกไปพร้อมกูในแมปแล้ววะ
แล้วให้
ข้ามออกไปแล้วเออไอ้บูมตามกูมา
เออกูกำลังจะลงไปอ่ะ เราลองลงไปเล่นแมปเขียวข้างล่างไหม เฮ้ย เล่นได้เหรอ
เฮ้ยเดินได้
เฮ้ยไอ้น้องพี่มองดูข้างบนกูไอ้เหี้ยกู
เฮ้ยเรือลอยเลย
ไอ้เจ้าเรือลอยอ่ะว่ามารับกูหน่อย
กูจักรพรรดิโบราณเลยเหี้ย
ไอ้เจ้าเรือลอยอ่ะว่า
ไอ้เรือจักรพรรดิแล้วอย่างงี้ให้จะสู้กูได้ไงอ้าวดำเล
เรือลอยเลย
เอ้า
ย
ไอ้กูกำลังบินขึ้นไปครับนึงเราก่อน
ไม่รอ
เอ้ยรอด้วย
ถอยแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นให้
ไอ้ยา ไอ้ปัญญาอ่อน
จี
ออกหนีเลยเหี้ย
แล้วเรือจะบินทำเหี้ยอะไร
แล้วมึงจะบินได้ทำไมอ่ะ keyword เจได
เฮ้ยเออว่ะ keyword เจไดเฮียมาเป็น Star Wars กันบ้างดีกว่าพวกมึงอู้แบบเต็มเลย
เอ้ยแบบเยอะอะ
เฮ้ย Star Wars roleplay เป็นรูปโยดาไอ้น้องเข้ามาเลยจำลองการใช้ชีวิตแบบ Star Wars งั้นเหรอค่อนข้างน่ากลัวเลยแหละพวกมึง
อืมเบล
โอ้ย เที่ย
โอ้ยยิงยิงอยู่เลย
เฮ้ยเป็นโยดาพันสองร้อยบักเลย
ไอ้แพงยังเลยอ่ะ
โคตรแพงเลยเป็นคนธรรมดา
ไอ้โอ้ยโอ้ยดูแบบนี้เข้ามาดูดิเที่ย
อืมเป็นคนธรรมดา เฮ้ยแมปกว้างจังเลย
โอ้ยจักรวรรดิเราอยู่ในดินแดนจักรวรรดิพวกมึง
เฮ้ยบอลเราค่อยๆอ๋อเราต้องเข้าเมืองเหมือนเหมือนเหมือน
เออเหมือนเหมือนไอ้ map นั่นเลยอ่ะเหมือนไอ้ map ทหารอ่ะ
เออแบบเยี่ยมชมอ่ะ
ที่เราต้องเข้าเรือ
เนี่ยเรามีบัตรเราต้องโชว์พาสปอร์ตให้ดูอันนี้คือคนใช่ไหมอ๋อนี่คือคนเซอร์
คนเออว่าไปสตาร์ทหมดเลยอ่ะมันบอกว่าอะไรอ่ะ
โอเค
มาว่าเราตายหมดถ้าเราเข้าไปข้างในมีหอดอยู่
อืมเข้าไปเลยเออตรงนี้นะครับทุกคนเราต้องผ่านด่านตรวจนะครับและซึ่งแบบว่าถ้าไม่ผ่านด่านตรวจเราจะไม่สามารถเข้าไปได้นะซึ่งด่านตรวจเนี่ยมันเหมือนไอ้แบบนั้นเลยที่เราเคยเล่นกันนะที่เป็น map ทหารเรือปะทะกับโจรสลัดอ่ะเออที่เราต้องต่อตรวจคนเข้าเมืองก่อนที่จะแบบคัดเลือกไปเป็นทหารน่ะแม่งไม่รู้ว่าเจ้าของเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
มันถามพี่บูมาเหตุผลที่มาคืออะไร
เออ
visit ก็ได้ V I S I T
เออ visit
แล้วก็เอาอาวุธมาไหม yes no
เอ่อ
Yes โยโร
<laughs> no
<laughs> yes มีดำเยอะเลยเออโอ้ผมอ่านไม่ทันอ่านไม่เห็น
เฮ้ยมาให้ต่อแถวไปเกต
Republic of Confidence
อ๋อเป็นเป็นเป็น
มาให้ต่อแถว
Republic หรือว่า Confederacy
เอ่อ
เออเอาไปเกตมาให้ต่อแถวยืนดีๆ
โอ้ยผมโดนยิง
Repub ก็บอกเป็น Repub ไง Republic <laughs> เอ้ยเอาเปิด แล้ว
Enter City ได้เลย
เฮ้ยเข้าเมืองเลย
คนต่อไป
เฮ้ย next
สาเหตุที่มา visit ด้วยเลยก๊อปเลยก๊อปว่างเลย
เออก็มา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 พวกมึง
อืม visit
แล้วก็ no <laughs> ตอบล่วงหน้าเลย
อืม no
<laughs>
<laughs>
Five minutes later.
เฮ้ย next เลย
พี่บูมพี่บูมมารอพี่พีตอบก่อน
เออพี่พี่ไปตบมัน
visit
คำตอบเหมือนกันหมดเลย
no ตอบเลยไม่รอคำถามด้วย Republic Republic
พิมพ์พิมพ์ผิดด้วย
พี่ยังไม่โชว์พาสปอร์ตให้มันเห็นเลย
Republic เลย
เอาวุธมาไม่ไม่ตอบมันเลย
Republic ไอ้เหี้ย
อืมพาสปอร์ตโชว์
มันบอกว่าถ้าเกิดเราไม่มันไม่ตอบมันจะไม่เข้า Republic
อืมเลย
มาบิก
อืมพับริกบริกแบบนี้เลย
พิมพ์มั่วที่หมายเลย ไอพี่ไปแล้วพี่ไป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 
มาเลย
โอ๊ย
ไอ้ดัก
โอ้ย
เลยเออ
แกชักเลย
บินได้ด้วยไอ้นี่มันหมาเชได
ตรงนั้นมีหอดอยู่ไปตรงหอดไหม
ไปตรงหอดไป
อืม ไปดูเลย
ในเฮียพี่มันเดินมั่วแล้วเอาพี่ไป
ตามพี่พีไปโอ้
ไป
น่ากลัวมากเลยมันบินได้ด้วย
แล้วเราเราเราจะไปเป็น Stormtrooper ได้ไงอ่ะ
นี่ arms dealer คนขายอาวุธ
เฮ้ย open shop
โอ้ย lightsaber หนึ่งหมื่นสองเลยแพงจังเลย
เฮ้ยแพงจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่สามร้อยเก้าสิบเก้าบักจัดดิ
ไม่มีกูจะเอาไปจากไหนวะ
เฮ้ยกูอยากไปเป็น Stormtrooper เมื่อกี้กูเห็น Stormtrooper สุดยอดมากเลยมันขู่ประชาชนได้ด้วยเว้ย
ขายต้องเข้าบริษัทนะ
นี่ไงเฮ้ย เท่อะ Shock Trooper ไอ้สัส
เฮ้ย Shock Trooper เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้มันช็อตเลย
แล้วได้
พี่อย่าเข้าไปนะมันช็อตนะ
เหยียบเลย
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มี
ช็อตต้องเที่ยอะไรอ่ะ
Force
เฮ้ยมันมี Force
เฮ้ย
เฮ้ยเขา roleplay ด้วยเขาบอกว่ามันคงจะแย่มากๆถ้านายตายผมเป็นเรื่องน่าเสียดายที่นายจะตายที่นี่มัน
เอ้ย
ไอ้
roleplay
ด่าเลย <laughs>
เฮ้ยขโมยนี่ไงโอ้
เฮ้ยขโมย
ไอ้ขโมยอะไรอ่ะ
ไม่รู้มาขโมยกดขโมยไปแล้วเราไม่เกี่ยว
อย่างนี้
มันเอาไปแล้วอ่ะมันเอาไปแล้ว
เรามีคำว่า เค โอ เอส นำหน้าข้างบนบนหัวคืออะไรวะ
เอ่อ kill on sight เราตายเรามันยิงมันฆ่าเราได้เลยถ้ามันเห็นเราคือฆ่าเราได้เลย
เฮ้ยถ้ามันเจอเรามาฆ่าเราได้เลยเราไม่ได้เกี่ยวแน่ๆไม่ได้เกี่ยวแน่ๆเฮ้ยปล้นธนาคารเลยปล้นเลยเฮ้ย
เราไม่ได้เกี่ยวอะไรการขโมยครั้งนี้ หลบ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 เร็ว
เจไดช่วยด้วย
แย่แล้ว
ช่วยที
เกิดเลยเกิดโคตรไกล
ห่วย
เฮ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
มาแล้ว ผมไม่มีอาวุธ
ช่วยทีช่วยที
เออโอ้
เฮ้ยมึงมีพลัง Force ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ย เฮ้ยแล้วเราจะไปเอาพลัง Force ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เออให้เขาไปเอาแสดงว่าเขาเอาเขาเป็นแค่คนธรรมดาแสดงว่าเขาต้องเอาได้
แล้วอยู่ๆพี่แกใช้พลัง Force แบบดึงคอเลยเขานั่งเก่งมากเลยแล้วกูต้องไปตอบคำถามอีกรอบอ่ะเนี่ย
เออ เจ๊เจ๊เลย
มาตอบตอบอีกรอบคนโดนมาโดนยิงตายหมดเลย ผมมันยิงทิ้งหมดเลย
เนี่ย เราก็โดนยิงเหมือนกันเนี่ยแล้วเราจะไปยังไงตอนเนี้ย
เออทางนี้ไหม
นี่ป่ะนี่นี่พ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 ี่ นี่กระโดดไปเลยเชี่ย โอ้ยปั๊มปืน
Five minutes later.
อ๋อไอ้นั่นมันเติม สองพันสามร้อย Robux เพื่อได้ท่า choke Force choke อะ
เชี่ย
โคตรแพงเลย
ไอ้เหี้ยแต่กูเติมเป็นโยดามาสั่งวิดพื้นให้หมดเลยพวกเหี้ยนี่
พวกมึง
อะไรวะ
Star Wars Space Battle ไอ้เชี่ย Star Wars Space Battle บรรลัยกันกดไลค์ถึง แปดสิบหก เค ไอ้เชี่ยให้เล่นเป็นยานตื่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 นโอ้ยน้องแย่ละแมปชั้นนำชนเลยระเบิดเลยเฮ้ยมาแล้วว่ะพวกมึงในที่สุดร้อยวันพันปีก็ได้แมปดีไอ้เชี่ยงมาแล้วกูเป็นยาน fighter แล้วตอนนี้
แบบฉันนำอีกแล้ว
กูพูดจริงนะเว้ยไม่ได้พูดเล่นไอ้สัตว์ เอามึงเข้ามาดูก่อนไอ้เฮียดูถูก
เว้ยอยู่ฝั่งไหนอยู่
กูฟังดรอยแล้วกัน
อืมกูอยู่ฟังเห็นปะ
เฮ้ยแมปชั้นนำ
<laughs> ว่ากูบอกแล้วไอ้เฮียแบบมันดี โอ๊ย ไอ้ยังไปเก็ตเย็นแม่มึงเอาวะ
เลย
ไอ้ยมึงกดทีดิมึงแปลงร่างได้ด้วยยานมึงอะ
ไอ้มึงมึงเข้ามาจอดในยานได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตู้ไว้ข้างในเลย
เออมันมันเข้าไปจอดในยานได้เว้ยระเบิด
กูเห็นมึงระเบิดต่อหน้าเลยเอากูระเบิดเลย ใครยิงกูตั้งหนาวะ
พี่อยู่กับพี่พี่
ไหนมึงอยู่ไหนอะ
นั่นมันคือไอ้เบเกต
เอาแล้วไม่ยานกูหมุน ระเบิดเลยทำไมเกียร์ยิงตาย
ยิงเลย
เบเกตมาประจันหน้าพี่
ต่อ
เฮ้ยกูจอดยานได้ว่ะพวกมึง
จอดมันกดจอดยังไง
ไม่บอกตอนนี้กูจอดยานแล
อืมกูจอดยานเล้
ว
ย
เนี่ยปิดเครื่องได้เฮ้ยไอ้กูออกมาเป็นคนได้ไอ้น้องกูเป็นดรอยไอ้กูอยู่ข้างในแล้วกูอยู่ข้างในแล้วอ่ะ
เข้าไปจอด
กูระเบิดไปแล้ว
อย่างนี้เข้าไปจอดด้วยเลย
มึงคนละเซนเซอร์เปล่าเข้ามาจอดไม่ได้ไอ้ศัตรู
เออไอ้ศัตรูชี้ไอ้ศัตรูไอ้ศัตรู ไอ้ศัตรู
บุ้มบุ้มบุ้มมึงมึงเข้าไปจอดยังไงอ่ะ
มึงมึง มึงต้องเล่นเลยมึงต้องเล่นยานลำใหญ่เหมือนของเราอ่ะ
เออกูมาแล้วเห็นกูค่อยๆเข้ามาไหม
เออมึงเข้ามาเข้ามาแล้วหาหาหารูจอดหารูจอดหารูจอดนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงกูดิ
E
เออแล้วกดกดกดออกมากระโดด
X
spacebar อะไรก็ได้ออกมาเออ
เออออกมาแล้ว
ที่
กูดอยเฮียไหนมึงมาดิไอพวกข้างนอกยาน
ผมกำลังเอายานใหญ่มาทำลายประตูพี่
ในจริงก็มา
เฮ้ยไปเก่งกันทำลายประตูพวกเราอ่ะ
ใช่ผมกำลังทำลายผมกำลังทำลายประตูพี่อยู่
เฮ้ย
ออกไป
<laughs>
ไอ้ขับก็กระจอกเลย
เป็นไงประตูพี่พังแล้วผมเข้าไปจอดใช่ไหม ไอ้จอดได้ผมจอดได้แล้ว
เฮ้ยไอ้จอดในบ้านกูเลย
เออจอดในบ้านพี่ได้แล้วอืมลงมาเลยลงมาเลย
เฮ้ยลงมาดินะจริงมึงนะจริงมึงลงมา เฮียลงมาเจอพวกกูดิ กระจอก
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยเบเกนได้จริงมึงอยู่ข้างในนั้นกูโมโหแล้ว
ไปไปไปผมขโมยผมขโมยยานพี่ขับไปด้วย
ไอ้เฮียนั่นยานจักรวรรดิจะไปยุ่ง
ขโมยเลย
พี่ขับเข้าไป
ไอ้เกียจะยิงเออเข้าไป
ขับเข้าไปขับเข้าไปในนั้น
เข้าไปเอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงจะยิงทำเฮียอะไรวะ
มันชนะแล้วมันจบแล้ว
ไม่ทันได้เข้าไปด้วยซ้ำไอ้เหี้ย โอเคพี่ซิดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการพิเศษทีวีแล้วก็ Roblox keyword มั่วซั่วไปหมดเลยวันนี้ <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สำหรับใครนะครับนะที่แบบว่าอยากจะเล่นแบบเราก็ลอง search keyword อะไรที่มันแบบว่าแปลกประหลาดดู หรือว่าใครมี keyword ที่แบบว่าแปลกประหลาดและอยากจะแนะนำก็สามารถมาพิมพ์กันในคอมเมนต์ได้นะจ๊ะก็สำหรับวันนี้นะครับต้องจบกันไปเลยครับสำหรับวันนี้ใครที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปในทั้งกินนะจุดดีครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย